เฮ้ย มึง ยืมตังค์หน่อยดิ
อะไร กูไม่มีตังค์ให้มึงยืมหรอกนะ
เฮ้ย ยืมตังค์หน่อยดิ
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ย ทำไมพวกเรามันจนอย่างนี้ฟะเราคงต้องเข้าร่วมการแข่งขันชิงเงินรางวัลแล้วแหละ เห็นช่วงนี้เกมกุ้งมันเปิดรับสมัครอยู่นะ ถ้าพวกคุณกำลังถังแตกแล้วก็ นี่คือเกมสำหรับคุณ เกมกุ้ง มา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  อุ๊ย กูกลัวกูตายตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
โดนยิงตั้งแต่ด่านแรกนั่นแหละ
เออ กลัวตายตั้งแต่ด่านแรกอ่ะ กูต้องนั่งรอพวกมึงเหงาเลยนะ
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือ ฉันเล่นในโทรศัพท์เนี่ยมัน spacebar เลยไม่ได้ก็เลยงง แล้วอีอย่างนั้นมันอยู่ข้างนอกนี่ไงวะ
อ๋อยังไม่เริ่มโอเค
วิ่ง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 
มีคนโดนผลักเหรอมัน มันผลักได้ด้วยเหรอ
ผลักได้ผลักได้ เหมือนมันต้องใช้อะไรสักอย่างซื้ออ่ะ
ผลักไงอ่ะ
เหมือนเราเล่นไปเรื่อยๆมีตังค์อ่ะ น่าจะซื้อได้ เฮ้ย
อุ้ย
มี
ยัง
ดอกอะไรวะ
คนโดนยิง
ยังยังยัง
ตกใจ
อุ้ยเฮียทำไมกูอยู่หลังเพื่อนเลยวะ
ว้ายมือมือกันมึงใจเย็น
ไปไปไปสุดสุดสุดเออรอด
ด่านแรกด่านแรก
โอ้ย เฮีย
กูรอด
นี่ไหนอีจ้ามึงอยู่ไหนกอดกันหน่อยสิ
นี่ไง
แปด มึงไอ้ดำนี่คือใครอ่ะมันเป็นตัวเล่นเหรอ
มันเป็นไอ้กรรมการในพี่ที่ในหนังอ่ะไอ้ไอ้ตัวดำอ่ะ
อ๋ออุ้ยอุ้ยมันยิงคนตายด้วยอ่ะ
เอ้ยไอไอตัวนี้มันแกล้งคนได้นะเว้ย
อะไรวะ อ๋อฟอร์แมนไงที่มันว่าฉันจะเป็นฟอร์แมนอ่ะมันมีคนนึงไง
เนี่ยฟอนต์แมนอ่ะ
อืม
มันต้องใช้เงินสิบเอ็มอ่ะ
นี่เกมอะไรอ่ะ ไอ้น้ำตาลเหรอ
เออ น้ำตาลน้ำตาล
ไม่รู้มึง ใช่เหรอเอ้ยน้ำตาลจริงด้วย
เล่นไงอ่ะ เล่นไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
มึงมัน มันได้เลือกอ่ะ
กดเลือกว่าได้อะไรอุ้ยกูได้สามเหลี่ยมก็โคตรโชคดี
สามเหลี่ยม
อ้าวกูได้วงกลมค่ะกลมกลม
แล้วแกะไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จิ้มจิ้มจิ้มตามขอบ
เอ้า
ไม่ไม่ใช่ขอบกลมๆนะ
จิ้มตามขอบเหรอ
จิ้มให้หลุดออกมาเป็นรูปอ่ะ
อีสัตว์พวกมึงก็ง่ายสิเล่นในคอมอ่ะ
อ่าหลุดแล้วจ้า
อุ้ยทำไมของมึงหลุดไวจังอ่ะ
หลุดแล้วจ้า
มีเวลากี่นาทีในหนึ่งนาที
สบายสบาย
อุ้ยกูมือช้ามากเลยอ่ะ กูตั้งเมาส์ไวอ่ะมึงขยับนิดนึงแม่งมัน
เอาละ พี่เอิญออกมายัง
โอ้
เฮ้ยเหลือห้าอีกห้าสิบสองห้าสิบสองวิ
ใจเย็นจ๊อบใจเย็น
<laughs> พี่เอิญออกมาแล้วพี่เอิญปล่อยเจ้ามาแล้ว
เออออกมาแล้วออกมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
สี่สิบวิ
ที่ไหนที่ไหนต๊อบต๊อบอยู่ไหนต๊อบ
กูยัง
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค
เอออีเจ้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เจ้าออกมาแล้วอ่ะเออ
อีเจ้ามึงจะออกมาทำไมอีดอก
สามสิบวิสามสิบวิ
มันมีมันมี วี ไอ พี ด้วยอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
นี่ไงกูออกมาแล้วคิดถึงกูไหมกอดกูกอดกูเลยกอดกอดกอดไอ้สัตว์
เสียใจมากไปนอนก่อนนะ
มันถอดได้ด้วยเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ เอ๊ะก็แตง
อะไรอ่ะ เกมปลาหมึกเหรอ่ะ
อ้าวเจอกันแล้วครับ
มึงมันกดข้ามยังไง
กดข้ามไม่ได้มึงตอนเนี้ย
ทำไม่ได้ด้วย เกมอะไรอ่ะ
อุ้ยมึงต้องทำสามัคคีกันอันนี้
นี่แข่งเหรอ
อุ้ยมึงกูเล่นไม่เป็น
คือภาคสองต้องทำ ต้องสามัคคีกันมึงต้องวิ่งสามัคคีกันแล้วก็แต่ละคนจะได้ด่านที่แบบ ไม่เหมือนกันนะ
อ่ะเจ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อตักตักตักจี แปะ ผ่าน ยังอีกเหรอ
ไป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 
แปะ รอแป๊บ รอแป๊บนึง
มึงผ่านแล้วผ่านแล้วกูผ่านแล้วมึงกู ผ่านแล้ว นี่อะไรอ่ะ
ทำไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
power power เครื่อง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 
กด เออกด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 เหมือนอันแรกอ่ะ
อ๋อโอเคผ่าน
อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้กูงงอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ลูกเต๋าเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะงง
สาว
เอากดกดจิ้ม
มาเก็บเอ้ยมาเก็บไม่ใช่เหรอเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ
จิ้มตามแถบเขียวๆแล้วมึงกันต่อไปอ่ะ
อ๋อมาเก็บเหรอ
โอ้
ไอ้สัตว์กดไม่ทัน
โอ้ต้องให้โจมสีเขียว โอ้ยมือ
โอ๊ยกดผิด
ไม่มาเลยอ่ะมาเลย
อันนี้คืออะไร อ๋อหมุนกลาง
กดตามแถบเขียวอุ้ยมึงกูพลาดหลายอันมาก แต่
แล้วแล้วยังไงหมุนหมุนลูกข่างยังไงอ่ะ
เจ้ามึงเป็นลูกหางเหรอกูยังไม่ไปเลย
โอ๊ยมึงอย่าเรียกกูกูใช้สมาธิ
ลูกข่างลูกข่างดอกบอลดอกบอล ดอกไงอ่ะ
อุ้ยกูไม่ได้อีกแล้วเหลือห้าสิบวิกูจะตายไหมเนี่ย
อ๋อโอเค โอเคผ่าน ผ่าน รอด รอด
มึงเหลืออีกสี่สิบวิ
โอ้ยอีเจ้ามึงจะไปดีสิอีดอก เล่นไงวะ
อุ้ยกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
มีไหนพี่เอิญนะพี่เอิญผ่านยัง
กูผ่านแล้วมึงกูผ่านแล้ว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 อีเจ้าอยู่ไหน กูผ่าน
เจ้าเจ้า
กูยัง
แล้ว
ยังเจ้าเจ้ายังไม่ผ่านเหรอ
กูยังปั่นลูกขวางอยู่เลย
ประมาณครึ่งหนึ่งอะลูกคางอ่ะ
อีเจ้ากด อีเจ้าอีเจ้า อ้าวนี่ไม่ใช่อีเจ้านี่หว่าอีสัตว์ใครวะ
เจอแล้วเนี่ยเจอแล้วไอ้เจ้าอ่ะเนี่ย ทำไมไม่ได้
โอ๊ยกูตายแน่เลยอ่ะ
บายบายเจ้าเหลืออีกสองเกมก่อน
อ้าวอีเจ้ากูนึกว่ามึง
เจ้าตายแล้วพี่
เออ
เออ
สิบ
กูตาย
เก้าแปดเจ็ด หก
สามสองหนึ่งเจ้า
ปังเจ้าตาย
โอ้โห
เจ้ากูจะทำให้กูจะกูจะเอาเงินมาให้มึงนะกูจะ ทำเผื่อมึง
มัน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 กดลูกตาคอยไล่ตามได้นี่เจ้า
กูใช้ Roblox เล่นต่อกับมึงได้ปะ
อะไรวะ
แต่มันก็อยู่คนละรอบไง
ไม่รอบเดียวกัน
อ๋อหมายว่าจ่ายตังค์นะเหรอ
ไม่
ไหนกูลองดิ
ก็ลองดู
กูอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะ
นี่ใคร มึงเหรอ
เออกูกู
นี่ไงเจ้ายังเจ้ายังอยู่นี่ไงเจ้ามันเติมตังค์ไอ้มันเทพทู
ไอ้ดำ ไหนไหน ไหนอีเจ้าอีสัตว์
แต่ถ้ากูตาย
อำนาจเงินเหรอ
แต่ถ้ากูตายอีกรอบกูไม่กูกูไม่เล่นนะเจ็ดสิบเก้า Robux นี่กูได้ทรงผมน่ารักน่ารักเลยดิ
นี่ไงเกมเนี่ยอีสัตว์
นี่เกมอะไรอ่ะอันนี้ทำอะไร
นี่ไง
แดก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 
คือมัน มันบอกว่าให้สมมติว่าให้เข้าห้องแปดคนเราก็ต้องไปอยู่ในห้องนั้นแปดคนเราต้องอยู่ด้วยกันต๊อป
อ๋อ
ต๊อปต๊อปอยู่ไหนต๊อป
สาธุพี่เอิญอยู่ไหน
นี่ไงต๊อป นี่นี่เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไหมไหม
อ่าอ่าอ่าอยู่ขอบนี้อยู่ขอบนี้พี่อ่ะอยู่ขอบนี้ด้วยกัน
มันผลักกันออกได้ด้วยนะมึงมึงระวังมีสันสันดานมัน <laughs> มันจะผลักมึงออกนะกูคนแรกเนี่ยที่จะดับอุ้ยจริงอ่ะน่ะ
เดี๋ยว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 
กี่คนกี่คนสาม
สาม
นี่นี่
สามสาม มึงห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
มาเร็ว มาเร็วอีต๊อปอีต๊อป
เอาคนนี้คนเดียวนี่คนเดียว
อีต๊อป
เดี๋ยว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 ไหนไหนไหนวะ
อีต๊อปกูอยู่นี่หลังมึงหลัง
เนี่ยต๊อป
สามสาม
มึง
เออเข้ามาอีเจ้าเข้ามา
เอ้าอีสัตว์
โอ้ยอีเจ้ามึงเข้ามาสิ
อ้าว
เอา
โอ๊ยกูหาไม่ทัน
เดี๋ยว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 
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เออ
ปิดประตูปิดประตู
ไอ้นี่ห้องคนเดียวปะอันนี้ห้องคนเดียวหรือสามคน
ไม่ไม่ไม่ในห้องสามคนนะถูกแล้ว
ตามห้องต๊อปแล้วมันจะมีห้องที่เปิดกับปิดด้วยนะรู้ไหม
ตายปะ อ๋อรอดอยู่รอดอยู่โอเค
นี่ไง
งงนะ
แล้วมึงอยู่ไหนเจ้านี่ไง
ใช่
ต๊อปอยู่ไหน
นี่นี่นี่ ตามพี่เอิญนะไม่รู้เรื่องด่านนี้
อุ้ย
สองคนสองคนสอง
สอง
สอง
คน
เจ้ามาเจ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
เดี๋ยว
ปิดเลยปิด
แหละไปไป
เดี๋ยว
เลยปิดเลย
ไปไปไป
เดี๋ยว
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เอิญหาห้องเจอยังเอิญ เอิญอยู่ไหนวะ
ยิปปีแม่ยิปปีอะไรมึงมึงมันมึงกูต้องหาห้องไงแล้วไอ้เนี่ยมันยืนพอกูอีกอ่ะดีมันมายืนพอกู
พี่เอิญผ่านปะ
ผ่านผ่านมันเธอฉันวิ่งหาแทบตายอ่ะแล้วมันมีคนมายืนรอฉันอ่ะ
<laughs>
โอ้ย ไอ้คนทรยศไปกันสองคนทิ้งกูคนเดียวเลยนะ
เย้
ไม่
ไปรอบรอบนี้น่าจะคนเดียวปะ
ยิ่งไงก็ก็ไม่ยอมก็ไป
รอบนี้คนเดียวปะ
ไม่แน่ใจ
ต้า
ย่า
ติงตะดิงตะดิง
ว้าย
อีสัตว์
สาม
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 สามสาม
สาม
มานี่มานี่มา
สาม
สามสาม
นี่มานี่มานี่มานี่
มาเร็วมา
เก้า
นี่
เร็วมาเร็ว
อีเจ้าแม่
พี่เอิญ
มาเร็วมาเร็ว
อ้าว
เอา
สอง
อีเอิญ
อ้าว
แล้วแยกห้องนะ
เก้าแล้วเมื่อกี้ตามฉันมาแล้วพี่ไหนบอก
ผมก็นึกว่าพี่เอิญตามกันมาแล้วพระเจ้ามันตามมา
อีเอิญแปดวิ
เอเอ้า
โดนผลักเหรอ
เฮ้ยมีคนต่อเวลาเหรอ
เอ้า ประเด็นคืออะไรรู้ไหม อีนั่นน่ะมาอยู่กับฉันสามคนน่ะแล้วมัน กดออกหน้าซื่ออ่ะตอนนี้เหลือสอง
เอาก็ตายดิ
ก็ตายไงเอ้า
ก็ตาย
มันบอกว่าเค มันบอกว่าเคเคแล้วมันก็
แล้วก็ตุยไปดิ
ไหนอ่ะอุ้ยจบแล้วอีเอิญไม่อยู่กู
พี่เอิญตุยเฉย
ยินดีต้อนรับผู้คนกลับมากับแม่เลยเหี้ย สู้ๆนะทุกคน
เหลือหกคนแล้วอ่ะอันนี้อะไรไอ้กระโดดปะกระโดดโดด
นี่ไงกระจกเออกระจก กระจก กระโดดอืม
อีเอิญเดี๋ยวกูจะเอาตังค์ไปแบ่งมึงนะ
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยตามไปนั่นไปตามไปนั่นไปนะ เอา
อ่าเรียบร้อยตามไปนั่นแหละ
โอ้ย
<laughs> ทุระวังนะไอ้นั่นมันหลอกเรานี่ว่า อืมสมนำ ฉันก็ว่าไปได้นะ
มันโดดไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวมัน บอกใครล่ะกูอ่ะบอกใครอ่ะ
เออบอกใครอ่ะเฮ้ยมีคนดับไฟว่ะ
อ่าเรียบร้อยนี่ไง
เฮ้ย
เออมันไปไงอ่ะโอ้ยยังไงนี่ไงมีไอ้คนนั้นไปได้แล้ว อุ้ยเจ้าเจ้ากูว่าอันเนี้ยแหละเจ้าไปเลยเจ้าอันเนี้ยแหละ
เออเรียบร้อย
จริง มึงเชื่อกูเจ้ามึงเชื่อกูสักครั้ง อันเนี้ยกูว่าอันเนี้ย
อีต๊อปมึงคานยังไงวะ
ไปเลย
ตายไปแล้ว
เอาอีต๊อปตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
กูว่าอันเนี้ยแหละเจ้าไปเลย ตรงเลยเจ้า
ไม่
มันมันเหลือมึง
มันบอกว่า
มันเหลือมึงคนเดียวแล้วแหละมืออีกเจ้ามันเหลืออีกสี่สิบวิเจ้าไปเลย
left here
เจ้า
โอ้โห
อ่าเรียบร้อยนั่นแหละอ่าก้าวไป
อีเจ้าตรงไปเลยไปตรงตรงเลย
อันนี้อันนี้น่าอันนี้น่าน่าจะตรงนะ
เออน่าจะตรง
เออเนี่ยเออมีคนนำแล้วไปเลยตามเลย
นั่นไง กูว่าตรงกูว่าอันนี้ก็ตรง
นี่อันนี้ก็น่าจะตรงอยู่นะ
มึงไปเถอะ
ก็ มันบอกไปอ่ะมึง
ฉันทำสองฉันทำสองมันบอกว่ามันทำสองอันละมึงยังไม่ทำเลย
เร็วเร็วเหลือเหลือสิบแปดวิ เหลือสิบหก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีสัตว์ไม่กูตัดเลย ฮัลโหลมึงไม่กูตัดเลย
โคตรโกง
อีเจ้ามึงเนี่ย
ไอ้ เห
อีเจ้ามึงเนี่ย
ี้ย
อะไรอ่ะ เป็นไง
เจ้ามันโกง
เจ้า มึง
เฮ้ยกูชนะได้ไงอ่ะ
มึงเมื่อกี้แล้วมึงชนะไหมเมื่อกี้